โอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรมควบคุม ห้องเรียนนะหรือห้องคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับเครื่องของครูนะครับซึ่งเครื่องของนักเรียนผมก็ได้ทำการสอนไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ มาลองติดตั้งสำหรับเครื่องของครูบ้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมหาโปรแกรมแป๊บ โอเคนะครับไฟล์โปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเจอ3ไฟล์ นะครับไฟล์แรก ที่เป็นไฟล์สีขาวๆนี่จะเป็นเหมือน crack นะครับ เป็นเหมือน crack นะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการติดตั้งยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับส่วนไฟล์ที่2จะเป็นรายละเอียด ว่า เราทำการ Copy ไฟล์ที่ ชื่อนี้นะเอาไปไว้ที่โฟลเดอร์ไหนอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเครื่องของครูนั้นเป็นระบบปฏิบัติการ32บิตหรือ64บิต นะครับอย่างของผมนี่เป็น64บิตนะครับผมก็ต้องเอาไฟล์นี้ ไปติดตั้งที่ไดรฟ์ตามนี้ ตามลิงก์นี้นะครับตามที่อยู่นี้ นะครับโอเคไฟล์ที่2จะเป็นไฟล์ติดตั้งนะครับก็ให้เราทำการดับเบิลคลิกติดตั้งเลยนะครับ กด yes ครับผม หลังจากนั้นโปรแกรมมันก็จะรัน ระหว่างนี้ก็รอครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับก็กด next ครับผม เลือกติ๊ก อันนี้นะครับนี่ แล้วก็กด next ถ้าเป็นเครื่องของครูให้เลือกเป็นติวเตอร์นะครับหรือ IT อันนี้ก็ได้นะครับส่วนมากผมจะเป็นแบบติวเตอร์นะครับ เป็นแบบติวเตอร์ แล้วก็กด next ตัวนี้ให้เราตั้งชื่อเครื่อง ตั้งชื่อห้องให้คล้ายกับ ชื่อของ เครื่องนักเรียนที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมตั้งเป็น STPW นะจะเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่คุณครูจะตั้งกันนะครับตรงนี้ อาจจะต้องตั้งให้เหมือนกับเครื่องของนักเรียนที่เราตั้งลงไปนะครับ แล้วก็กด next ครับ กด install หลังจากนั้นก็รอครับผม มันก็จะทำการติดตั้ง โอเคนะครับเมื่อเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบให้กด finish นะครับก็กด finish โอเคจะสังเกตว่าเวลาติดตั้งเครื่องของครูนี่มันจะมีไอคอนของโปรแกรมขึ้นมาแต่ถ้าเป็นเครื่องนักเรียนมันจะไม่มีนะครับมันจะซ่อนไว้นะครับนี่มันจะซ่อนไว้อยู่แถบล่างๆนี่ นะครับเพื่อไม่ให้เครื่องนักเรียนเห็นนะครับของครูมันจะโชว์แบบนี้เพื่อควบคุม นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการ copy นี่ copy ตัวนี้นะครับ Copy ไฟล์ NSM เนี่ย Copy ครับ แล้วก็มาที่หน้า Desktop ก็ได้นะครับ คลิกขวาครับ ไปที่ Open File Location นะครับ นี่คือที่อยู่ของโปรแกรมนี้ นะครับ เราก็ทำการวางไฟล์ที่เรา Copy มา วางกดตัวนี้นะครับ Replace แล้วก็กด Continue โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดไปได้เลย Refresh 1ครั้งครับ 2 ครั้งก็แล้วแต่ โอเค เดี๋ยวจะมาทดสอบดูว่าเครื่องนักเรียนที่ติดตั้งแล้วกับเครื่องครูที่ติดตั้งเนี่ยจะเจอกันไหม เครื่องครูก็จะทำการดับเบิลคลิกที่โปรแกรม ก็เลือกอันแรก มันจะถามว่าจาก network หรือจะเป็นห้อง ผมจะเลือกแบบเป็นห้อง กด yes เลือกอีกรอบหนึ่ง มันก็จะทำการสแกนหานะครับ อันนี้ชื่อห้อง ถ้ามีเครื่องนักเรียนตั้งชื่อห้องตามนี้มันก็อาจจะค้นหาเจอ แต่อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าจะใช้โปรแกรมควบคุมห้องเรียนเนี่ย แรมอย่างน้อยต้อง8 จิกขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น4จิกใช้เครื่องครูในการควบคุมเนี่ยมันก็อาจจะ error นะครับ คือผมเคยลองแล้ว เครื่องผมก็ไปไม่ไหวเวลาควบคุมนักเรียน แต่มันก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการป้อนพวก IP range อะไรพวกนี้ ถ้าเราไม่ป้อนก็ไม่เป็นไรครับ ก็ลองกาออก มันอาจจะหาไม่เจอ โอเค กาออก อย่างนี้มันก็จะทำการ สแกนหาเองว่ามีเครื่องไหนที่ตั้งชื่อ นี่เห็นไหมครับ เจอแล้วครับ1เครื่อง เดี๋ยว refresh ใหม่ คือตอนนี้เครื่องที่ติดตั้งโปรแกรมเนี่ยมีทั้งหมด 17 เครื่อง แต่มีเครื่องที่เปิด ไว้ที่ทำการทดสอบ มีเครื่องเดียว นะครับ ต่อมานะครับเราจะโชว์หน้าจอนักเรียนยังไงก็มาคลิกตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เลือกแบบ auto เห็นไหมครับนี่คือเครื่องที่เราติดตั้ง จากเครื่องนักเรียนและก็เครื่องครูในการควบคุมดู นะครับ ครูก็สามารถเข้า double click นะครับ เข้าไปควบคุมไป กดเปิดปิดโปรแกรมนู่นนี่นั่นก็ได้นะครับ หรือคุณครูจะ ทำการสอน แชร์สไลด์ PowerPoint คุณครูก็ต้องเลือกหน้าจอนักเรียนนะครับเลือกสมมติว่าผมจะ เนี่ยมีเครื่องเดียวเนี่ยผมก็จะทำการคลุมเลือกก่อน เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า โชว์เนี่ยโชว์เมนูให้เราเลือกคำว่าโชว์ปุ๊บจอของครูก็จะโชว์ไปที่นักเรียนนักเรียนก็จะเห็นตามที่ครูเปิดเครื่องของครู หรือนักเรียนคนไหนแอบเล่นอะไรเราก็สามารถรู้เลยนะครับ สามารถไปทำการ บล็อกหรือล็อกไว้นะครับเวลาเรากดล็อกนี่ก็เลือกเครื่องนักเรียนแล้วก็กดล็อก นี่มันก็จะเกิดเป็น เหมือน ประมาณนี้ เครื่องนักเรียนก็จะถูกล็อกไว้แล้วนะครับนักเรียนก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้เว้นแต่นักเรียนไปถอดสายแลนแล้วก็ ใช้ Wi-Fi นะครับ ถ้าเราจะปลดล็อกก็กดตัวนี้ครับ unlock เห็นไหมครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนักเรียนก็สามารถเล่นได้นะครับหรืออยากให้เครื่องนักเรียนมืดก็กดอันนี้นะ เครื่องนักเรียนนี่ standby แบบมืดๆเนี่ย นะครับโอเค ก็กดที่เดิมครับมันก็จะโชว์เหมือนเดิม โอเคนะครับเท่าที่ผมทราบก็ประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ก็ ใช้บ้างนะครับเวลาจำเป็น แต่ถ้าจะใช้ จริงๆเนี่ยมันก็ดีนะครับแต่เครื่องของผมเนี่ยมัน สู้ไม่ไหว <laughs> สู้ไม่ไหว แรมอย่างน้อยต้อง8ขึ้นไปนะครับ แรมอย่างน้อยต้อง8ขึ้น นะครับมันจะได้ลากดึงเครื่องนักเรียนเวลาโชว์เนี่ยมันจะได้แบบ ไม่ error นะครับก็ลองไปติดตั้งก็ลองใช้งานดูนะครับแต่ถ้าใครติดตั้งแล้วใช้งานไม่ได้ก็ คอมเมนต์ หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ถ้าใครทำได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งไปแล้วนะครับถ้าเครื่องนักเรียนเนี่ย ไม่อยากให้มันโชว์ เนี่ยมันโชว์ เขาเรียกว่าอะไรโชว์ toolbar ด้านบนแบบนี้ก็สามารถปิดได้นะครับโดยมาปิดที่เครื่องครูนี่แหละ นะครับมันจะมีตรงนี้ครับ Student Desktop นะครับ ไม่ใช่ขออภัยนะครับนี่ครับมาที่คำว่า Student Toolbar ตัวนี้นะครับ กดปุ๊บเครื่องนักเรียนมันก็จะไม่โชว์ ตอนนี้มันโชว์เพราะว่าผมกดเนี่ยเห็นไหมครับถ้าไม่อยากให้โชว์ที่หน้าจอนักเรียน ก็กด อาจจะเลือกก่อน นี่เห็นไหมครับ เครื่องนักเรียนก็ไม่โชว์แล้วโอเคนะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ